สนับสนุนโดย เอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดนะครับ กับช่วงนี้ครับเมนู Recommend ครับ ผมอยู่กับ Food Specialist ของเราครับเชฟ Daniel Altas นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารตะวันตก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต็มอิ่มกับอาหารตะวันตกต้นตำรับ พบกับเคล็ดลับการปรุงอย่างมืออาชีพมากประสบการณ์ ที่ยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้จานอาหารได้อย่างง่ายๆ กับเชฟแดเนียลอัลทัส เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารตะวันตก
เชฟครับ วันนี้เมนูที่เราจะมาแนะนำคือเมนูอะไรครับ
เอ่อวันนี้เราทำ Alper macaroni เป็นภาษาสวิตเซอร์แลนด์เป็น dish สวิตเซอร์แลนด์วันนี้
อ่า
and ภาษาไทยเป็นเส้นมักกะโรนีใส่ซอสครีมกับชีส
อ่า เส้นมักกะโรนีใส่ซอสครีมกับชีสนะครับ ซึ่งที่สวิตเนี่ยครีมกับชีสนี่ดังมากๆเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้ววิธีการที่เราจะคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงครับเชฟครับ
Yeah, อันแรกเป็นวิปปิ้งครีม
ครับผม
ผมเอาวิปปิ้งครีม dairy ร้อยเปอร์เซ็นต์ yeah
อืม
ทำกับนมสด
ครับผม
อันนี้ เพราะว่าตอนนี้มีวิปปิ้งครีมเยอะแยะเลยในตลาดเป็นนม dairy อันนี้ทำกับมันผัก
ครับผม
soybean
อ่าก็เป็นเป็นน้ำนม
ใช่
อ่าถั่วเหลืองนะครับ
ใช่ใช่ถั่วเหลืองเนี่ยแต่ว่าของนมสดรสชาติดีกว่าเป็น มันมัน
มันจะมีความมันแล้วก็ความหวานนะครับแล้วก็
เนี่ยใช่ อันอันนี้
เวลาเอาไปทำอาหารเนี่ยรสชาติมันจะเข้มข้นกว่า
ใช่ใช่ใช่อันเวลาเราทำอาหารกับครีม
ครับผม
ต้องการแต่มันมันรสชาติมันมันนะใช่ไหม
อ่าก็เวลาทำพาสต้านะครับอยากได้รสชาติมันๆก็ควรจะต้องเป็นครีมสดๆนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นอกจากตัว อ่านมแล้วครีมนมแล้วต้องใช้ชีสด้วยไหมครับ
ต้องใส่ชีสด้วยเอาชีสห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น
อืม
ครีม and ผมซื้อวันนี้ cheddar cheese
อืมฮึ
cheddar cheese มีหลายๆอย่างด้วยในร้าน
อืมฮึ
มีเป็นบล็อกเป็น slice เป็น process แต่ว่าผมเอาวันนี้สะดวกที่สุดเป็น
อ่าฮะ
shredded cheddar cheese
อ่าฮะ
แต่เปิด ใช้ได้แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ๋อก็คือ ชีสเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกซื้อก็มีหลายแบบ มีเป็นก้อน มีเป็นสไลด์เป็นแผ่นหรือว่ามีเป็นแบบฝนฝนมาให้เราด้วยวันนี้เราก็เลือกแบบที่ฝนมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่
จะได้สะดวกในการใช้ในการปรุงอาหารด้วย
ใช่ใช่
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าวิธีการในการประกอบเมนูนี้ต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง และมีวิธีการยังไงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าร้านอาหารร้านไหนเป็นร้านผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
มืออาชีพใช้เอโร่สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออมสินพิมพ์ผลิตที่จะพาคุณผู้ชม ไปตามหาร้านอาหารที่ยกให้เป็นมืออาชีพใช้เอโร่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Garden Steak ที่พหลโยธิน หกสิบ กันแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันดีกว่าว่าร้านนี้ใช้เอโร่กันหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้ออมก็อยู่กับเชฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เชฟคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำเมนูอะไรอยู่คะ
เห็ดคลุกฝุ่นครับ
เชฟคะหน้าตาน่าทานขนาดนี้มีเคล็ดลับความอร่อยยังไงบ้างคะ
เห็ดสดครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงเล็กน้อย จะกรอบนอกนุ่มในครับ
ครบถ้วนทุกข้อเป๊ะตามหลักของมืออาชีพใช้เอโร่ไม่ว่าจะเป็นเมนูสร้างสรรค์ วัตถุดิบมีคุณภาพ รวมถึงร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้ ยืนยันความอร่อยได้เลยค่ะ เมนูคุณภาพด้วยสินค้าคุณภาพแบบนี้ มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ ให้กับ Garden Steak ไปเลยค่ะ อาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะคะ ว่าออมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาร้านอาหารร้านไหนที่ยกให้เป็นมืออาชีพใช้เอโร่วันนี้ออมขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ